อุปกรณ์การทำก็ง่ายๆนะครับ
<laughs>
<laughs> เรามาประกอบใส่ใน
ในขัน
ในขันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้มันเป็นวงกลม
ให้มันเป็นวงกลมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
นี่ให้มันเป็นวงกลม
เราต้องทำแบบนี้นะ เราต้องทำแบบนี้นะครับ
เอาติดตาเลยไหม
เรา อืม แน่นอนต้องเอาติดตาด้วย เอาให้เสร็จสับ
รักขั้น รักขั้นตอนไปติดตาเลยไหม
อืม ไป
เดี๋ยวจะไปรับเด็ก
ไปรับเด็กนะ แล้วขั้นตอนไปติดตาเลย
โอเค
นะครับเดี๋ยวไปดูการติดตานะครับตาจะสวยจะหวานขนาดไหนนะครับ
ปิ้งปิ้งตัวนี้เอา
นี่ ตัวนี้ เอาแบบไหนเอาตาหวานหรือตาสวย
จะส่งเยอะถึง โอ้ เอาเจ็ดสิบแปดสิบโตได้อยู่
อือหือ เจ็ดสิบแปดสิบตัวเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ปีกานี้ส่งได้สองถุงพอได้แฮม
เหรอ
ส่งสองถุงนี่
นี่ครับผม
ตาวันวา
นี่นะครับตาหวานๆนะครับท่านผู้ชม ตาหวานๆนะครับโอ
เปี้ย้ว
ยน่ารักเชียวโอ้ย เต่าน่ารักเชียวท่านผู้ชม
อะตึกกึกกึกกึก
เออน่ารักเชียวท่านผู้ชม เต่าน่ารักมากเลยนะครับ
ติดตาแล้วมันจะน่ารักขึ้น
เต่าน่ารักมากเลยนะเต่าน่ารักมากเลยท่านผู้ชม นี่ครับผม อันนี้จะเอามาขายไงขนมเนี่ย ขนมจะเอามาขายเหรอ
ทำกระทงอาหารปลา
เฮ้ย
ทำเต่าน้อย
เหรอทำเต่าน้อย
ใช่
อืม
นี่ทำหัวมัน
ทำหัวมันเหรอ อ๋ออันนี้จิ้มอะไรจิ้มกาว
น้ำ
อ๋อจิ้มน้ำอ๋อเพราะมันเหนียวอยู่แล้วนะมันเป็นแป้งเนาะ มันเป็นแป้งนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนของการทำกระทงนะครับผม
กระทงอาหารปลา
กระทงอาหารปลานะครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังทำหัวนะครับผม เนี่ยครับ ตอนนี้กำลังทำหัวหัวเต่านะครับใช่ไหม
ใช่
เป็นเต่านะครับท่านผู้ชมนะครับ กำลังทำหัวเต่านะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องทำกระทงแบบนี้ครับดีกว่าไปทำกระทงแบบใบตองมีโฟมมีอะไรทั้งหลายแหล่นะครับเรา อันนี้ก็คือมีประโยชน์นะครับผมเป็นอาหารปลาได้บุญด้วย
ได้บุญด้วย
ได้บุญด้วยเงินที่เราสูญเสียไปก็ให้เป็นอาหารปลานะครับมีประโยชน์นะครับ
ใช่
ขั้นตอนของการทำกระทงนะครับผมเรากระทงวันที่เท่าไหร่นะ
สิบห้า
วันที่สิบห้านะครับผม
น่าจะมีงานอยู่นะหนองไผ่
น้องไผ่เขามีงานอยู่เนาะ เนี่ยครับผม
เขาได้ยินเขาพูด
เนี่ยครับตอนตอนนี้กำลังทำ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังทำทำหัวเต่านะครับ ทำหัวเต่าครับผม ไม่สด
เอาสีอะไรดีสีขามัน
เออ เนี่ยคราวนี้ก็จะทำขานะครับผม
ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่หรอก
อืม ตอนนี้ก็ทำขานะครับผม
ป้าเติมให้แน่
ทำขานะครับ
อ่ะหยุดซะก่อน
ทำขานะครับ ติดขาหลังนะครับผม
โอ้
ติดขาหลังนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาสีเหลืองเนาะมันมันหัวมัน
อันนี้ก็ติดลำตัวนะครับท่านผู้ชม
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเราไม่ใช่มืออาชีพ
อืมตอนนี้ก็
แต่ก็พอดูได้
พอดูได้ ติดลำตัวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ทำกระทง อาหารปลานะครับท่านผู้ชม อันไหนไม่เข้าสวยแล้วก็ไปวัดดูก่อนนะครับ แล้วก็ จิ้มจิ้มที่น้ำนะครับ จิ้มจิ้มน้ำแล้วก็ติดนะครับผม พอเราลอยกระทง พอเราลอยกระทงพอเขาเจอน้ำเขาก็จะ นิ่มปลาก็จะมาตอดกินนะครับผม
โอ้ไม่ถึงสิบนาทีพี่กายนี่ฮะ
ครับ
งบงับเงือบงับปลาก็อิ่ม
งมงามงมงามงมงามเพราะว่าปลาเยอะเนาะ
ใช่
มีประโยชน์กว่าเอากระทงอย่างอื่นนะครับขยงกระทงขยะอย่างอื่นไม่มีประโยชน์นะครับ เป็นมลภาวะมลพิษ แต่ว่ากระทงนี้
อันนี้แต่ว่าอันนี้เรา มันก็เป็นแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เยอะที่ที่ออกข่าวนะเฮา
อืม
เฮาเฮาพื้นที่น้อยไง
มันมัน ของของเราของเรามันก็มีแค่ธูปกับเทียนเทียนเทียนมันก็หมดก็มีแค่ธูปนั่นเอง
มันน้อย ไม่อาหารปลาเราน้อยไง
อืม
มันก็มีออกซิเจนอยู่
อืม
นี่เอาสีอะไร
อืม
เอาสีอะไรสีเขียวโอ้ยสีส้มสีส้ม
สีเขียวตัดกันเนาะเอาสีส้มหน่อยก็แล้วกันเอาสีส้มหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เต่าเต่าสีลุงเหรอ
นะครับ อันนี้กินได้ไหมนี่
กินได้
กินได้เนาะ
ปลาก็กินได้
บางคนก็กินได้เนาะ อืมขออนุญาตนะครับเรอ
<laughs> ว่าได้กินกระสันลือล่ะ
อืม เรอแล้วนะครับเรอเพราะว่ากินมะม่วงเข้าไปนะครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชมอันนี้ขั้นตอนของการประกอบลำตัวนะครับ ก็ต่อกันเข้ามานะครับผม
เด็กๆชอบหลายสี
เด็กๆชอบมาแบบหลากหลากหลายสีสีสันจี๊ดจ๊าดนะครับ สีสันจี๊ดจ๊าดเด็กๆก็จะชอบ แม่หนูจะเอาเต่าหนูจะไปปล่อยเต่า
ใครอยากปล่อยตาว่าทางนี้เด้
<laughs> ก็อยากปล่อยเต่ามาทางนี้เด้อบ้านพลแดงเด้อ
อ
ร้านเปาเปาคอม
ปลาคอม
เปาคอมเซอร์วิสมาเด้อมาเด้อ ที่เปาคอมเซอร์วิสอุ้ยเต่าหัวโตมากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาเศษเล็กๆมาใส่เนาะ เศษที่เราตัดออกมาใส่เนาะ
ใส่ตรงไหน
ก็ไอเศษที่มันแบบ
ใส่ตรงกลาง
เออไม่ไอเศษไอตรงที่มันแบบ
ว้าลมหนาว
หนาวมากอุ้ยลมแรงมากท่านผู้ชมโอ
เอ อ้เอาสีเขียวอ่อนเนาะอ
ยลม โอ้ยลมโอ้ยืลมแรงมากท่านผู้ชมลมหนาว
อฮึ ลมหนาว
ลมหนาวลมแรงมากท่านผู้ชม
ลมเข่าล้ม
อืมเนี่ยครับนี่เอาเจ้าสีเขียวใส่นะครับผม
มาเป็นกระสอบกระสอบแยกส
เจ้าจะเป็นสีสีเขียวนะครับผม
ี
มีสีเหลืองสี สีส้มสีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วงม่วงนะครับผมสีมันม่วง
เอาไว้เป็นฐานมัน
สีเอาสีมันม่วงทำเป็นฐานนะครับผม
เพราะว่าเขาก็จะดูแบบสีมันมันไม่สวย
อืม มันมันไม่ไม่จี๊ดจ๊าด
ใช่
สีไม่จี๊ดจ๊าดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็นตัวแล้วนะครับ จะเป็นตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับเราก็ต้องมาวัดดูก่อนนะครับ
มีเจ็ดสีเลยสีเขียว
มีเจ็ดสีเอาสีฟ้าด้วยนะครับผม สีฟ้าด้วยครับท่านผู้ชม สีฟ้าด้วยนะครับ นี่จะเอาสีเขียวใส่อีกแล้วครับผม เนี่ยครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่เราก็มาวัดดูก่อนนะครับ ให้ครับ ให้เข้ากับสัดส่วนนะครับ ให้เข้ากับสัดส่วน นี่ครับผมอ่าเป็นตัวแล้วนะครับ เป็นตัวเต่านะครับ แล้วเราก็ต้องใส่ตุ๊กตาเขาด้วยไหม
เอาสีแดง
อ๋อใส่สีแดงเนาะ สีแดงปิดหลังคาเหรอ
ใช่สีแดงสี
ใส่สีแดงปิดหลังคาจะได้จะได้แบบ ไอ้จี๊ดจ๊าดหน่อยประมาณนี้นะครับ
เล่นสีตัวนี้เล่นสี
จะได้จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับ
ครบทุกสีเลยนะเนี่ย
ครบทุกสีเลย เจ็ดสีนะครับ นะครับเกราะเพชรเจ็ดสีนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เต่าเจ็ดสี
<laughs> เต่าเจ็ดสี เกราะเพชรเจ็ดสีนะครับผม
เอาเต่าไปลอยที่เต่างอย
ใช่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 ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว
เต่างอย
เต่าเต่าง้อยนะครับผม เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่ปิดกระดองนะครับ
กระดอง
อืมปิดกระดองแล้วนะครับท่านผู้ชมจะปิดกระดองแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาครึ่งกระดองก่อน
อ๋อมีผ่าครึ่งด้วยนะ มีผ่าครึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชม อุ้ยหลุด
เพื่อความสวยงาม
หลุด
เดี๋ยวค่อยติด
อืมแล้วก็ติดใหม่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ได้ใช้กาวนะครับ เพราะว่าขนมข้าวเหนียวอยู่แล้วครับเป็นแป้งนะครับ ขนมข้าวเหนียวอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยเราก็จะปิดนะครับ ปิดหลังคานะครับผม หลังเขาก็จะตุงแล้วนะครับ
นี
หลังก็จะตุงแล้วแล้วก็เป็นดอกไม้ไปในตัวเนาะ
่ ใช
เป็นดอก่ไม้ไปในตัวเลยนะครับผู้ชม นี่แหละครับเป็นดอกไม้ไปในตัวแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมเราก็ไม่ต้องใส่ดอกไม้อื่น เราก็ใส่แค่นี้เราก็ใส่แค่ธูปกับเทียนก็พอนะครับ เราก็ใส่ธูปกับเทียนก็พอไม่ต้องใส่ดอกไม้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นดอกไม้ไปแล้วนะครับ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับผม
ใส่โบก่อนนะโบสีอะไร
มีโบด้วยเหรอ
โบโบสี
อืม
สีส้มโบสีส้ม
อืมเอามีโบด้วยเหรอ แล้วเขาจะใส่ตรงไหนนะโบ
ติดผมติดผมก่อน
อ๋อติดผมด้วยเหรอ เป็นเต่าสวยๆเต่าสีสันนะครับ
ตาน่ารัก
เต่าน่ารักนะครับท่านผู้ชม มีโบด้วยท่านผู้ชม ใส่ตรงไหนผมยังคิดไม่ถึงโอ้อยู่ตรงนี้ โอ
ยังไม่ได้ติดตา
้ ยังไม่ได้ติดตานะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวปิ้นตาออกมาก็ติดตามันจะ
อ๋อ
นี
น่ี่นะครับท่านผู้ชม
อ่ะ stop ไว้แป๊บนึง
อืม
stop ไว้แป๊บนึง
ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยว stop ก่อน นี่โซโซโซ
อืม ไหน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  เป็นแบบไหน เป็นแบบไหนไหนไหนดูหน่อย
stop ไว้เดี๋ยว
ไหนไหนไหน
โซหลายตัวไง
มามาเลยมาเลยมาเลย
เอาไปนะกูเอาไป
ฉัน ฉันไม่ต้องสต็อกหรอกเพราะว่าฉันต้องการสะสมเวลา
มาเอาเอาเอาเยอะๆไงเวลาเขาคุยเดี๋ยวเขาก็หยุดไว้สักก่อน
อืมอืม อืม นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี
นี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมมีโบด้วยนะ
่ ตาหลากส
มีโบด้วยนะเต่าหลากสีนะครับอุ้ยอุ้ยมีตาด้วย
ี ตัวนี้ว่าตา อยากจะปิ้นตา
มีตาด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีมีตาด้วยหอมด้วยแหละท่านผู้ชมนี่ตัวนี้สวยๆนี่ท่านผู้ชม โอ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยสวยมากเลยอันนี้ขายตัวเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเองท่านผู้ชมสวยมาก
ถูกถูก
โอ้ยดีกว่าเราไปนั่งทำเองปวดขาปวดปวดหลังปวดเอวนะครับ เรามาซื้อเอาแบบนี้นะครับผม หนึ่งประหยัดเวลานะครับผมสองเป็นอาหารสัตว์สามไม่เกิดมลภาวะนะครับ
เราทำไว้
ไม่เกิดมลภาวะจะปลาจะได้อิ่มๆนะครับ
ปลาจะได้อิ่มๆ
เนี่ยครับผมดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นแบบนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชม
แบบนี้ก็สวยนะ แล้วแต่ชอบ
โอ้สวยมาก่เลยอุ้ยอันนี้มีตามีเต่าด้วยนะครับเต่ายิ้มครับท่านผู้ชม
นี มีตาแล้ว
ท่านผู้ชมเต่ายิ้มนะครับ โอ้เต่ายิ้มนะครับผม
นี่ก็สวยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเราใส่ตานะครับผม เด็กๆก็ชอบมากเลยนะครับ
ใส่ตาน่ารักน่ารักใส่ที่หลังตา
อืม ใส่ตาจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มใส่ที่หลังเนาะ
โอ้เต่าเขียว
อืมอันที่เต่าเขียว <laughs>
<laughs>
เต่าเขียวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
นี่ก็สวยนะนี่ก็
เต่าเขียว โอ้อันนี้ก็สวย
แล้วแต่คนชอบเนาะ
หลากหลากหลายสีสันอันนี้โอ้โหเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับท่านผู้ชม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากเลยรออันนี้รอใส่ตา
เอาตัวนี้ไม่มีผมทำผม
ไม่ไม่มีผมไม่ทำผม จะทำผมให้เขานะครับดูสิท่านผู้ชมดูสิเนี่ย
ว้าว
ตัวละยี่สิบบาทเองท่านผู้ชมถูกๆนะครับ ท่านผู้ใดท่านท่านใดสนใจนะครับขอเชิญที่เปาคอมนะครับบ้านพลแดงนะครับ ขอเชิญที่เปาคอมนะครับ เดี๋ยวก็มีคนมารับเนาะ แล้วก็มีแม่ค้ามารับเอาไปขายเขาก็อาจจะไปขายยี่สิบห้าเนาะ
ไม่รู้เขา
ไม่รู้เขาแล้วแต่เราแต่เราขายยี่สิบเนาะ จะเราขายยี่สิบนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ผมนะครับผม กำลังใส่ผมนะครับ นี่ครับผมกำลังใส่ผมนะครับ
ใส่ผมใส่ตามันก็จะสวยเดี๋ยวปิดตาออกมาใส่
ใส่ผมใส่ตาแล้วก็จะสวย อืม
สวยไหม
สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยครับเนี่ย
น่ารัก
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทถูกๆครับผม ถูกมาก
ใส่ตามันจะน่ารัก
มีประโยชน์นะครับผมคนกินก็ได้นะครับปลากินก็ได้นะครับ <laughs> สีผสมอาหารนะครับ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารไม่ใช่สีเคมีนะครับท่านผู้ชม เป็นสีผสมอาหารนะครับ เด็กๆเห็นแล้วก็จะชอบ
ได้เยอะแล้วนะได้เยอะตัวนี้ก็น่ารัก
ได้เยอะแล้วนะครับ นี่ครับน่ารักมากเลยนะครับผม น่ารักมากฝีมือคุณน้องโอปอนะครับ ฝีมือคุณน้องโอปอบ้านพลแดงนะครับผม
เต่าน้อยจ้าเต่าน้อยเอาไม่มีขา <laughs> ลืมขา
อืมเต่าน้อยจ้าเต่าน้อย อืมต้องใส่ขา เดี๋ยวเออแล้วก็ต้องใส่ขาอีก
ไม่เป็นไร มันหด
อ๋อแต่เอาใช่ใช่ใช่
ขามันหด
ขามันหดได้หางมันขาหดได้หางหดได้หัวหดได้นะครับ หัวก็หดได้นะครับผมนี่ก็ท่านผู้ชม
ตาหด
นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับทำเสร็จไปหลายตัวแล้วนะครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ตัวครับท่านผู้ชม
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าตัวนะ
สิบห้าตัวใช่เหรอ
สิบสี่สิบสิบสี่สิบห้าตัว
สอง
หก
โอ้สีสันสวยมากเลย
สิบ
สีส้มเนาะ
สิบหกตัว
งามกับสีส้มเนาะ
สวยมากสวยมากนะครับสีสีสวยมากครับท่านผู้ชมดู หลากหลายสีสันนะครับผมถ้าทำแบบนี้ก็เหมือนดอกไม้เนาะ
ใช่หลังตรง
เหมือนดอกไม้เนี่ยเหมือนดอกไม้นะครับ
อันนี้มันธรรมดามัน
อืม
มันหลังไม่ตุง
อืมหลังไม่ตรงนะครับหลังไม่ตรงไม่ค่อยสวยมันต้องทำแบบนี้
ไม่ค่อยสวย เอาแบบนี้
ที่เป็นนูนๆแบบนี้นะครับหลังตรงๆจะได้เป็นลายดอกไม้ไปในตัวนะครับเราก็แค่เสียบธูปใส่อันนึง
ใช่ หลัง ธูปเทียน
ธูปเทียนนะครับผมที่นี้เราก็เสร็จแล้วครับผมแล้วก็เสียบแล้ว
เสียบได้ ใส่อะไรใส่เหรียญก็ได้ข้างใน
ใส่เหรียญก็ได้นะครับผม
ไม่เกินสิบนาที
ใส่เหรียญ ไม่เกินสิบนาทีก็ละลายนะครับ
ใช่ปลากินหมด
ปลากินหมดนะครับท่านผู้ชมครับปลาน้องกระเดิดเยอะปลาตัวใหญ่ๆนะครับสวบทีนึงแล้วก็อู้
ปลาน้องกระเดิดมันเยอะ <laughs> เอาอีหลีเดินมาหามัน
นี่ นี่
มันมันกิน ปีกาเนี่ยเขาจะเอาลงไปประมาณสองสามนาทีต่อ
สวบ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 สับเลยเนาะอืม
เออ เจตุนนะเราดีใจ
โอ้ดีใจเลยเนาะ
ไม่ถึงสิบนาทีปลาก็กินหมด
ไม่ถึงสิบกินหมดนะครับ
มันหอม
ปลาก็กินหมดด้วยหอมด้วยนะครับท่านผู้ชม
มันหอม
หอมด้วยนะครับ
เดี๋ยวติดตาเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึงตาแป๋ว
ใช่ใช่ใช่ตาแป๋วใช่ไหม
ใช่
โอ้จะมีตาแป๋วนะครับ
ตาแป๋วตาหวาน มันมันสวย
นะครับมันก็จะสวยนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนยังเหลือติดตานะครับท่านผู้ชมครับ
โอเค
ยังเหลือติดตาเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนติดตาอีกนะครับ ตอนตอนไหนติดตากับแต๊ดแต๊ดบอกด้วยเด้อ เดี๋ยวจะได้มาดูการติดตานะครับผม
ไม่ได้มาติดเอามาตัดตาให้เลยล่ะ
ตัดตาเนาะ อืมตัดแว่นตาให้เลยเนาะ
ใช่
ตัดแว่นตาให้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา รอคุณน้องเขาพร้อมเขาอะไรเดี๋ยวก็จะให้เขาติดตานะครับผมตอนนี้ก็ เอาลงไปเก็บทุนในส่วนที่ประกอบเสร็จแล้วเหลือติดตานะครับ เหลือติดตาเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เหลือติดตาก็เสร็จแล้ว
เหลือราย เหลือรายละเอียดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวคุณน้องอุปกรณ์เขาจะเรียกผมนะครับ มา ดูการติดตาครับตอนนี้ก็วาดตาไว้ก่อนวาดปากไว้ก่อนนะครับ ถ้าสำเร็จรูปเต็มๆติดตาสีอะไรจะสวยขนาดไหนเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมติดต่อได้นะครับผมที่เปาคอมนะครับบ้านพลแดงนะครับผม แผ่นบายผ่านมาก็แวะมาซื้อได้ครับผม
อย่าติดหลายละได้ตัวนี้สวยทำแบบนี้สวยเนาะ
อืม อืมสีสวย
สีสวยเดี๋ยวทำแบบนี้อีกตัวหนึ่ง
สีสวย อืม
เมื่อกี้ล่ะเขาเอาสียังฮะ
สีสวย สีสวยสวยหมดนั่นแหละนะครับสวยหมดนะครับ สวยหมดนะครับไม่ไม่ใช่สวยไปหมดนะครับสวยหมดนะครับผม เตะหูเตะตาเด็กๆเห็นแล้วก็ชอบนะครับแม่รู้เจ้าเจ้า เด็กบางคนนี่แทนที่แทนเด็กบางคนนี่แทนที่จะไปลอยกับกับเคี้ยวกินหมับหมับหมับ
เต่าเต่าหลังตุ้ง
<laughs> <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วมันโอ้โห การทำจากแป้งข้าวโพดเนาะ
ใช่
ทำจากแป้งข้าวโพดนะครับผม
ข้าวโพด
แป้งข้าวโพดแล้วก็มาทอดนะครับผมผสมสีผสมน้ำตาล
มันก็ลอยตรงไป
ลอยตรงไปครับปลาก็ตอดไม่ก็ไม่เอียงไม่ล้มนะครับ
ไม่มีเอียง เคยทำแบบกระทงแล้วมัน
อืมไม่ work
work อยู่แต่ว่าทำแบบนี้มันน่ารักกว่า
น่ารักกว่ามันจุ๋มจิ๋มมันเข้ากับธรรมชาติดีไง มันเข้ากับธรรมชาติดี
เพราะว่าเคย ติดตาติดตาเข้าไปแล้วมันสวยสีนี้ก็สวยเนาะ
สวยเนาะ สีนี้ก็สวย
สีส้มก็สวย
ใช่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 เดี๋ยวรอดูการติดตากันนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ติดตา เรียบร้อยแล้วนะครับตาเป๊วแป๋วน่ารักเชียวท่านผู้ชม
รับไปเลี้ยงสักตัวไหมคะ
รับไปเลี้ยงสักตัวไหมครับถูกถูกนะครับตัวละยี่สิบบาทนะครับ
รับลูกไปเลี้ยงสักตัวไหมคะ
รับน้องเต่าไปเลี้ยงสักตัวไหมเออถ้าไม่เลี้ยงไปปล่อยก็ได้นะสะเดาะเคราะห์ <laughs> ให้อาหารปลา
<laughs>
ให้อาหารปลานะครับ สะเดาะเคราะห์นะครับผมสีสันสวยงามครับผมน่ารักจุ๋มจิ๋ม
ตุมุตุมิ
เป็นดอกไม้ในตัวครับผม ไม่ต้องหาดอกไม้นะครับธูปเทียน ก็ไปหาเองนะครับเราทำเฉพาะเต่านะ เราทำเฉพาะเต่านะครับแม่นบ่ฮึ
ถ้าถ้าถ้าขายเองนะ
อ๋อถ้าขายเองก็จะมีธูปมีเทียนให้ แต่ถ้ามีออเดอร์แบบสั่งเยอะๆก็ให้ให้ไปเอาธูปเทียนใส่เองเนาะ
รับหนูสักตัวไหมคะโน่นตามาอีกแล้ว
อืมอ๋อตากำลังจะมาใช่ไหม อืม
วันนี้สวยไหม
ฮะ โอ้ตาโตมากตาเหลือกมากเลยครับ
ตานี้ <laughs> เนี่
ตาเหลือกมากนี่กำลังมานะครับตานะครับหลากหลายมากเลยมีตาเหล่ตาแบบเจ้าชู้ตาแบบอู้สารพัดตานะครับ
ย เนี่ย
ดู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 สารพัดตาครับท่านผู้ชมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะตาก่อน้นะ
โอ โอ้เอาแกะตากัน สารพัดตามาก
นี่
อันนี้ปริ้นสติกเกอร์เนาะ เอาปริ้นสติกเกอร์ก็ได้เนาะ
ปิ้น ปิ้นได้
โอ้ปริ้นสติกเกอร์ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาทะเลนก่อนนะตาทะเลนก่อนนะ
อืมเอาตาทะเลนนะครับ ดูตาทะเลนนะครับท่านผู้ชม ตาทะเลนนะครับ มีตาทะเลนมีตาน่ารักตาเจ้าชู้
อืม
ตาหวานอะไรก็มีนี่โอ้โหอันนี้โอ้ตาทะเลนนะครับ
น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
มี มีมีหลีตาให้นะครับมียักคิ้วหลิวตาเจ้าชู้นิดหน่อยนะครับ
เอาตาใน
เจ้าชู้นิดหน่อย
เอาหัวใจ
เจ้าชู้นิดหน่อยโอ้มีตาหัวใจด้วยนะครับท่านผู้ชม
ตารักตารัก
ครับมีมี มีตาแบบเจ้าชู้ด้วยนะ มีตาแบบเจ้าชู้ด้วยนะครับ โอ้ถ้าปิ้นแบบนี้คงจะ ใช้พลังงานน่าดูเลยเนาะ
ไม่เขามีเครื่องตัด
อ๋อมีเครื่องทำเหรอ
ใช
อื่ ม
เทคโนโลยีอยู่กับเปาคอม
เนาะ เทคโนโลยีอยู่กับเราเนี่ยครับโอ้ยตาเนี่ยน่ารักนี่ส่งสายตาปิ้งปิ้งปิ้ง
เอ๊ะใครจะน่ารักกับผมไหมคะ เอ๊ะปิ๊ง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 
ปิ้งปิ้งปิ้ง ตัวละยี่สิบบาทตัวละยี่สิบบาทมาครับเปาคำพลแดงนะครับตัวละยี่สิบบาทตัวยี่สิบบาทครับ
ตารัก เจ้าเราได้มันเมิดบ่มีอัน
อื ม
มีเต่าขายให้ได้
บ่มีเตาขายคนอื่นมันก็อื่นออเดอร์มาแล้วเจ็ดสิบตัวใช่ไหม ออเดอร์
มีออเดอร์แล้ว
ออเดอร์มาแล้วเจ็ดสิบตัวนะเดี๋ยวทำไม่ทัน ทำไม่ทันเดี๋ยวทำขายไม่ทันนะครับผม เนี่ยครับผม สีสันสดใสสวยงามนะครับท่านผู้ชม
ตาทะเลนอีก
สีสันสดใส สีสันสดใสสวยงามมากเลยนะครับ สีสันสดใสสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมแบบอืม
น่ารัก
หน้าตาน่ารักเชียวดูเนี่ยส่งสายตาปิ้งปิ้งปิ้งนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งนะครับส่งสายตาปิ้งปิ้งปิ้ง
เอา ลุงมาหาว่าตัวตาโตโต ตาโตโต
มันหลากหลายเลย แล้วแต่คนชอบ
นะ
มันแล้วแต่คนชอบอืม
เห็นไหม
มันแล้วแต่คนชอบ
ตาโตกับตาเล็กอันไหน
อืม
เอาตาโตขึ้นเท่านี้ก็ได้นะ
ได้แล้วแต่คนชอบ
ไม่ตัวนี้นะ
แล้วแต่คนชอบ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
อืม แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบตา นู่นนี่นั่นบางคนก็ชอบตาขี้เล่นบางคนก็ชอบตาโต
ไม่พูดถึงว่ามันเล็กเกินไปไหมหรือว่าเอาโตเท่านี้
อืม อืมโตๆก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็หลากหลายทำไปเถอะ
เออ
ปนเปกันไปนี่ครับ
ใช่ใช่
ดูนะครับทำปนเปกันไปเลยนะครับหลากหลายนะครับไม่ได้ซ้ำนะครับ อืมไม่ไม่ไม่ได้ซ้ำนะครับ หลากหลายเลยนะครับดูนะครับ
ไม่ได้ซ้ำ ตาไม่ได้ซ้ำ
นี่ครับผมตาดูสิครับเนี่ย
ลายก็ไม่ได้ซ้ำ
อืม ลายไม่ซ้ำตาไม่ซ้ำนะครับเพราะจำไม่ได้
<laughs> ก็จำไม่ได้ว่าทำแบบไหน
<laughs> เพราะจำไม่ได้ <laughs> ตาไม่ซ้ำลายไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นะครับ นะครับท่านผู้ชม
โอ้อันนี้ก็
ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ก็สั่งมาแล้วเจ็ดสิบตัวนะครับ
ขนมมีถุงเดียว
ขนมมีถุงเดียว <laughs> ขนมมีถุงเดียวนะครับ
เบิดละ เสียดายอยู่
ขนมมีถุงเดียวน่ารักน่ารักครับผม นี่ครับตาโตๆครับ
นี
ต่อเต่าตาโตนะครับผม
่ นี
ต่อเต่าตาโตนะครับโอ้
่ ตาโตโต
ตาโตโตนะครับ ต่อเต่าตาโตโตนะครับท่านผู้ชม
หงายหลังฉลัดตากงนะ
เอองานหลังก็ดีกันก็ดีอืม เนี่ยครับน่ารักครับผม น่ารักมากเลยดูสิเนี่ยโอ้จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
เอาเอาขนตาเล็กก่อนนะเอาขนตาเล็ก
น่ารักน่ารักเอา เอาขนตาเล็กใช่ไหม เอาขนตาเล็ก
ลองดูกระจุมกระจิ๋ม
นะครับจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะครับ ขนตาเล็กนะครับผม
มีขนตาเล็กกับขนตาโต
อืม ขนตาเล็กและขนตาโตด้วยนะครับ ครับนี่นะครับ กำลังทำกระทงนะครับผมเพื่อเพราะว่าตามออเดอร์นะครับออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับผม ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับ เราไปปล่อยลงน้ำแล้วก็ต้องทำเป็นรูปแบบนี้นะครับผม ทำเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่น่ารักเชียวโอ้จุ๋มจิ๋มน่ารัก
จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋มน่ารักนะครับท่านผู้ชม จุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยไอเดียนะครับไอเดียดีมากเลยนะ
โอ้ตัวนี้วาดตาเดี๋ยวสาม
อืม
วาดปากเข้าไปจะสวยไหม
วาดปาก วาดปากนะ นะครับ ตอนนี้ก็ติดนะครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ติดตาแล้วนะครับ ผม
นี
ติดตาแล้วนะครับนี
่ตอนนี้มี่ปาก
โอ้สวยน่ารัก
ถ้ามีปากไงถ้าเพิ่มปากโอเคไหม
สวย สวยสวยน่ารัก มันจะสมจริงสมจังมีมิติเพิ่มขึ้น
โอ้แล้วเราก็วาดเอา
อืม อืมวาดเอา แล้วก็เอาปากแดงๆไปเลย
แน่
<laughs> จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
เออจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับ น้ำหนักเบาครับท่านผู้ชมครับ
เราฟังออเดอร์อยู่จ้า
น้ำหนักเบา น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบานะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับทำเรื่อยๆโดนน้ำก็เปื่อยนะครับ
โดนน้ำก็เปื่อยเลย
เพราะว่าเขาทำจากแป้งแป้งแป้งข้าวโพดนะครับ ก็ทำจากแป้งข้าวโพดนะครับ ผม ก็คือขนมนั่นแหละครับ พูดง่าย ๆนะครับ
นี่ตอนนี้ก็สวยสีแดง
ขนมขนมนั่นแหละตัวนี้ก็สวยนะครับ ผม
โอ้ดูเตาเขียว
ตัวนี้ก็สวย โอ้เต่าเขียวน้องเขียว
เขียวเขียว เขียว
อุ้ยน้องเขียวมาแล้ว
เอา
น้องเขียวเหนียวซับตั้งชื่อให้เลย น้องเขียวเหนียวซับนะครับ น้องเขียวเหนียวซับนะครับท่านผู้ชม น้องเขียวเหนียวซับครับผม สวยงามมากเลย น้องเขียวเหนียวซับนะครับ นี่ครับใส่ตาน้องเขียวครับแล้วนะครับ อืมน่ารักเชียว น่ารักเชียวโอ้ยน้องเขียว เอาปากใส่นิดนึงแล้วก็โอเคเลยเนาะ
ใช่ก็จะยิ้มยิ้มเหมือนเหมือนตัวไหนนะ
เออ ยิ้มยิ้มใช่ใช่ใช่ตัวที่มีปากอ่ะ นี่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 ตัวนี้
อืม
เนี่ยตัวนี้น่ารักเชียว นะครับ น่ารักเชียวตัวนี้นะครับ ต้องเขียนปากให้เขานะครับ
ปากอยู่ไหนเนาะ
อืม ปากคนนั้นปากกาแดง
โอเค เห็นอยู่นะ
ปากกาแดงอยู่ไหนไม่รู้
เบิดละ
เดี๋ยวก็จะเขียนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเขียน เดี๋ยวจะแต่งปากให้
เออ stop stop ไว้ก่อน
ได้เดี๋ยวจะแต่งปากให้กับไอ้
นกตัก
น้องเต่านะครับ ผม กำลังไปหาปากกามาเขียนอยู่ครับผม กำลังหาปากกาไปเขียนอยู่นะครับ
โอ้นี่
กำลังเขียนกำลังเขียนโอ้ปากกาเมจิกนะครับ รอปากกาเมจิกอยู่นะครับ ผมก็จะก็จะเขียนแต่ง ทาทาทาปากให้กับเต่านะครับ <laughs> ทาปากเนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละตัวแบบนี้แหละมันจะได้แบบสีชัดๆแจ่มๆไปเลย
เราต้องเต่าปากแดง
ชัดๆแจ่มๆนะครับ ชัดๆแจ่มๆนะครับ
โอ้ขนมมันหมุน
ชัดๆแจ่มๆ <laughs> โอ้น่ารักเชียว โอ้ น่ารักมากครับท่านผู้ชม โอ้น่ารักมากเลย ท่านผู้ชมดูสิเนี่ยปากแดงเชียว โอ้ น่ารักมาก น่ารักมากเลยปากแดงเชียวเนี่ยกำลังแต่งนะครับผม กำลังแต่งนะครับท่านผู้ชมครับสวยน่ารักนี่นี่สวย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 
โอเคไหม
สวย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  สวย
ถ้าทาปากจะโอเคไหม
อืมทาปากสวยอะไรนะสมจริงสมจังหน่อย เราสมจริงสมจังหน่อยเนาะ สมจริงสมจังหน่อยนะนี่กำลังแต่งหน้าทาปากให้เต่านะครับ กำลังแต่งหน้าทาปากให้เต่านะครับผม นี่ แต่งหน้าทาปากให้เต่านะครับนี่น่ารักเชียวอู้จุ้มจิ้มน่ารัก โอ้น่ารักมากเลย จุ้มจิ้มจะบ่ายสามนะ จะไปรับโดนัทเหรอ
ตัวนักดา
โอ้ แล้วก็
แล้วอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็รับโดนัทแล้วก็โค้งไปรับนาดาต่อ
กลับมารับดา
อ๋อ นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับโอ
โอ้เต่าปากเบี้ยว
้
<laughs> เต่าปากเบี้ยว โอ
โอ้้ยน่ารักเชียว
ตัวก็แดงปากก็แดง
ปากก็แดงด้วยนะครับ ปากก็แดงด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่างสวยเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ สนใจนะครับบ้านโพนแดงเป่าคอมนะครับปลีกตัวละยี่สิบบาทครับผม ตัวละยี่สิบบาท
เดี๋ยวพาโฆษณาอะไร มันสิบ่มีขาย
เดี๋ยวจะไม่มีขายเดี๋ยวจะหมดก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้โมถ่ายให้โมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวจะหมดเดี๋ยวจะหมดก่อนนะจะได้สีสันสวยงามนะครับผม
เนาะเดี๋ยวจะเติมปาก
สีสันสวยงามนะครับผม ท่านผู้ชม
เนาะเติมปากแล้วมีมิติขึ้น
สวยไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่ายังไงครับสวยไหมครับ สวยไหมครับผมวันนี้ก็พามาทำกระทงนะครับผมกระทงเพื่อที่จะให้อาหาร
คือสวยแท้ตัวนะ
ที่จะทำให้อาหารปลานะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใน ในโอกาสต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ